สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของคนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่มีคนคุยนะคะแล้วสถานะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับการแบ่งราศีอะไรยังไงอยู่ที่ description box ข้างล่างวิดีโอเลยนะ ไปดูตรงนั้นนะคะ แล้วก็ความรักของใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แม่หมอก็แนะนำว่าไม่ต้องมาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้คุณไม่สบายใจเนาะ นะคะ นัทก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้เกียรติมาชมคลิปการพยากรณ์ของนัทนะคะ นัทก็ไม่ได้เป็นหมอดูโด่งดังอะไรนะคะ แล้วก็เพิ่งเข้าวงการนี้นะคะ แม่นไม่แม่นยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสถานะส สถานการณ์ที่ผ่านมา ความรักของชาวราศีกันย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ นัทเลือกไพ่ให้เนาะ เป็นแปดดาบนะคะ อึดอัดใจ มีความอึดอัดใจ หวาดระแวงไปหมดเลย บางอย่างอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ได้นะคะ ได้แต่เก็บซ่อนไว้นะคะ เพราะว่ากลัวพูดไปจะทำร้ายกัน แต่ว่าก็เกิดไพ่ The Tower เกิดขึ้น พวกคุณน่าจะมีปัญหาไม่ใช่น้อยเลยนะคะ บางทีอาจจะทะเลาะกัน หรืออาจจะคล้ายๆ แทบจะเลิกรากันไปเลยก็เป็นไปได้นะคะนะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นกระทันหันน่ะ จริงๆไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะ พยายามที่จะเก็บงำความรู้สึกไว้ ไม่อยากจะพูดไป พอรู้ว่าพูดไปเดี๋ยวทำร้ายแน่นอน ทำร้ายกันแน่นอน เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวใหญ่โต ซึ่งมันก็เป็นจริงๆ เป็น The Tower เกิดขึ้นนะคะนะ แล้วก็เป็นสองเหรียญเกิดขึ้น บางคนความรักเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วย รวมไปถึงสภาพจิตใจที่รู้สึกหวาดระแวงนะคะ รู้สึกไม่แน่นอน รู้สึกถึงความไม่มั่นคง ที่ผ่านมาเองระหว่างคุณกับเขาก็พยายามที่จะประคับประคองมาเช่นกันนะคะ แล้วบางคนเองก็เลี้ยงความสัมพันธ์ไว้สอง สองฝ่ายนะคะ อาจจะมีประเด็นนั้นเกิดขึ้นเลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ ได้เป็น The Fool นะคะ บางทีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะหยุดนิ่ง หรือยังไม่ได้อยากจะหยุดอยู่ที่เรา หรือเราเองก็ยังไม่ได้อยากจะหยุดอยู่ที่เขา เป็นสถานการณ์ของ The Fool อยากจะไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะลั้นลาไปวันๆ ไม่อยากจะใส่ใจอะไรนักหนานะคะ บางคนเองอยากจะเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวให้อบอุ่น แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะคะนะ รู้สึกว่าจะชิลเกินเหตุนะคะ ขอต่อมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะที่ผ่านมา บรรยากาศของไพ่สามดาบเกิดขึ้นนะคะ คำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ทำร้ายจิตใจเหลือเกินนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามเข้ามานะคะนะ ช่วงนี้ก็จะรู้สึกเหงาๆนะคะ แล้วก็เจ็บปวดกับเรื่องราวของความรักนะ บางคนเองก็รอให้เขานะคะ ติดต่อมาง้อนะคะนะ สิบถ้วยนะคะ ความเป็นครอบครัวความเป็นคู่รักนะคะนะการอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน ในครอบครัวด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนาะบางทีในจังหวะที่ผ่านมาบางคนเองสามารถที่จะดึงจิตใจแล้วก็เข้ามาเคลียร์กันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในสิบถ้วยเลยนะคะ บางคนก็คือเคลียร์จบนะ มีอะไรเกิดขึ้นต่อ แต่ว่าเมื่อเข้ามาเคลียร์แล้วก็มีเรื่องขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันต่างคนต่างคิดนะคะนะก็ทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งหยุ่มหยิมอยู่ตลอดเวลานะ อ่ะต่อมาเป็น King of Wands นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เองสำหรับบางคู่นะคะ ต้องขึ้นอยู่ กับบุคคลคนหนึ่งแค่คนเดียวนะคะ ที่เป็นคนคุมเกมนะคะนะ คือจะไป พูดเยอะอะไรก็ไม่ได้นะ ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลคนเดียวเนาะความรักตรงนี้นะคะ แล้วที่ผ่านมาอะไรเกิดขึ้นอีกนะ ขอใบสุดท้ายนะ ได้เป็นสองดาบนะคะ เกิดความอึดอัดใจ รังเลใจนะคะ พยายามที่จะ ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องบางเรื่องนะ เก็บไว้ในใจไม่กล้าบอกนะคะ การสื่อสารระหว่างคุณกับคู่บางทีอาจเกิดข้อบกพร่องกันได้นะคะนะ เพราะยังแบบ มีเรื่องราวอะไรที่คุยกันไม่ได้บอกกันไม่ได้ทั้งหมดนะคะนะ เพราะว่ากลัวบอกไปแล้วจะมีปัญหานะคะแล้วในตัวของสิบดาบเองบางคนอาจจะระแวงแล้วนะคะ ว่าความรักมันถูกแบ่งแยกเป็นสองทางหรือเปล่านะคะ โอเค อ่ะดูสภาพจิตใจราศีกันนิดหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างนะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง The Empress นะคะ ค่อนข้างที่จะพยายาม เติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ พยายามมอง โลกในแง่บวก ไม่อยากคิดมากนะคะนะ ถึงจะ อยู่คนเดียวแบบเหงาๆ หรือว่าอาจจะดูห่างไกลนะ แต่คุณพยายามที่จะ strong มองโลกในแง่ดีนะคะนะ มีความรักอยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะให้เขา พร้อมที่จะหยิบยื่นให้เขาเสมอนะคะ เมื่อเขากลับมานะทำตัวเองให้มีคุณค่าตลอดเวลา แล้วก็ราศีกันบางคนนะคะ อาจจะมีน้องอยู่หรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้คุณกักตัวเยอะไปหน่อยนะ กินกินเยอะนะ น้ำหนักเริ่มจะขึ้นนะคะ ราศีกันเนาะนะ ต่อมานะคะ ได้เป็นหนึ่งดาบนะ แต่ก็มีจุดยืนของคุณเหมือนกันนะ คุณมีความหยิ่งทะนงในตัวคุณนะคะ ประมาณหนึ่งเลยนะคะ บางทีไอ้ที่บอกเวลคัมพอกลับเข้ามาปุ๊บ เราก็กลายเป็นว่าเราก็มีตัวตนของเรานะคะ อันนี้ก็มีแบบถกเถียงได้เหมือนกัน แต่จิตใจค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะนะ เราก็ได้เป็น The Hierophant นะคะนะ ใช้สตินะคะ นิ่งเงียบนะคะ รอบคอบเนาะนะ ต่อมาจิตใจ ได้เป็น The Devil นะคะ แต่ก็มีบรรยากาศของความโกรธหึงหวงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะ ในตัว Devil ที่เกิดขึ้น อืม นี่คือสภาพจิตใจของพวกคุณนะคะ แม่หมอก็มองแล้วว่ามีในส่วนของเรื่องการใช้สติการระงับอารมณ์ได้พอสมควรนะคะ แต่มันก็ คล้ายๆความคิดมันสับไปสับมาเนาะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ฝ่ายดี เดี๋ยวอยู่ฝ่ายมารอะไรประมาณนี้เนาะ บางทีมันมีเรื่องมากระทบจิตใจเรานะคะ เราก็จะแบบปรี๊ดได้เช่นกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ คุณนะคะมีความรู้สึกกับแฟนของคุณอย่างไรบ้าง หรือกับคนที่คุณคุยอย่างไรบ้างนะคะ ได้เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ พยายามที่จะตะล่อมตะล่อมนะคะ ค่อยๆเลี้ยงดูความสัมพันธ์นะคะนะ คุณรอดูเขาอยู่นะคะ ว่าเขาจะอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้เนาะนะที่คุณรู้สึกกับเขานะคะ ดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมนะคะ ตรงนี้ เราก็ได้เป็น Queen of Pentacles นะคะ คุณคิดว่าเขาเขาก็มีค่าคืออยู่ในใจของคุณนั่นแหละ แล้วคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงกับคนคนนี้นะคะนะ ให้ค่าเขาเสมอนะคะ ตรงนี้ ได้เป็นหกถ้วยนะคะ บางคนเองก็คิดถึงลูกเป็นสำคัญนะคะ และอีกอย่างหนึ่งบางทีพวกคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าๆนะคะ ที่กลับมาเป็นแฟนกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ก็พยายามที่จะทำความพูดคุยกับเขานะคะ แล้วก็บางจังหวะเองคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นเหมือนเด็กนะคะ ก็คือเหมือนเราก็ต้องค่อยๆตะล่อมที่จะพูดคุยกับเขาดีๆนะคะ แล้วบางช่วงจังหวะเวลาเอง ราศีกันก็ค่อนข้างที่จะทำตัวสตรองแล้วก็ทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะนะ เพื่อเพื่อให้เขาเห็นแล้วก็ให้เขากลับเข้ามาเองนะคะ ตรงนี้ ได้เป็น Queen of Cups นะคะนะคุณพยายามทำตัวเองให้ดูดีนะคะนะเพื่อที่จะดึงดูดตัวเขาเช่นกันนะคะ เพราะตัวเขาเองเขาก็ยังเป็นสิ่งที่ดี เราก็ดึงดูดคุณไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเขาเป็นอะไรที่ดีๆสำหรับคุณนะคะนะ เราตอนนี้นะคุณคิด คุณคิดยังไงกับเขาบ้างนะคะนะความรู้สึกของคุณนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นเอ่ย สิบถ้วยเขาก็เป็นครอบครัวเป็นคู่รักของคุณนี่แหละนะคะ ที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้คุณเสมอนะคะ หนึ่งเหรียญเขาเป็นอะไรที่ดีงามแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงสำหรับคุณนะคะ หนึ่งดาบนะคะ แต่เขาเองก็ชอบเอาชนะไม่แพ้ <laughs> ไม่แพ้ไปกับคุณเลยนะคะ ต่างคนต่างมีจุดยืนนะคะ แล้วก็บางอย่างค่อนข้างที่จะเอาใจยากด้วยนะคะนะ สิบคทานะที่คุณรู้สึกกับเขาตอนนี้นะคะ ก็เป็นความรักหรือความสัมพันธ์คือที่ผ่านมาเองมันก็ยากลำบากเหมือนกันเนาะมันมีเรื่องอึดอัดใจหรือเหนื่อยหนักประมาณหนึ่งนะคะแต่ก็พยายามที่จะฝ่าฟัน ให้ความรักนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนะจิตใจของราศีกันย์ค่อนข้างที่จะดีนะคะมุมมองความคิดที่ที่คุณมีกับเขานะคะนะ ไม่แย่เลยเนาะเป็นเป็นเชิงบวกมากกว่านะที่รู้สึกกับเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าสถานการณ์ฝั่งหนูนะคะเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตนะคะช่วงนี้เขาโฟกัสเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวแม่หมอสับให้ไหม ช่วงนี้ชีวิตฝั่งนู้นนะคนของคุณนะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาโฟกัสเรื่องอะไรอยู่นะคะ เฮ้ย The High Priestess แม่หมอถอนหายใจเพื่อ The Moon นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ สิบถ้วยโอเค อ่ะฝั่งนู้นนะคะเขามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ปิดบังนะแล้วก็ ไม่ค่อยบอกคุณด้วยนะคะบางอย่างเขาเก็บความรู้สึกเกินไปนะฝั่งนู้นเราก็ The High Priestess เองนะคะเกิดขึ้นพร้อมกับ The Moon เนี่ยบรรยากาศอึมครึมมากเลยนะ The Moon เขามีความเศร้าหรือความหวาดระแวงอะไรบางอย่างนะคะกังวลบางคนผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องงานได้ด้วยนะคะ The Moon แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้รู้สึก มันคาดการณ์ได้ยากนะคะว่าจะเป็นอะไรไปยังไงนะคะในสถานการณ์ของ The High Priestess เองแล้วก็ The Moon นะคะบางทีช่วงนี้เขาอาจมีความความลับอะไรบางอย่างนะที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีเขาอาจจะไปคุยกับใครแล้วเขาคือพยายามที่จะปิดบังอยู่เนาะในตัว High Priestess เองนะคะ แล้วทีนี้นะคะได้เป็นเจ็ดเหรียญนะฝั่งนู้นเขาอาจจะดูเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมากเป็นพิเศษเนาะการลงทุนหรือสถานการณ์นะตอนนี้นะคะว่า รายได้หรือสิ่งที่เขาไปลงทุนมันจะตอบแทนอะไรให้กับเขาไหมนะคะก็ก็มีจังหวะที่ดูตรงนี้อยู่นะคะรวมไปถึงที่ทำมาหากินได้ด้วยเนาะเจ็ดเหรียญหรือเขามีโปรเจกต์ที่เขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าที่กำลังเหมือนสร้างรายได้ให้เขานะคะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เติบโตไปถึงขั้นนั้นแต่ก็ยังสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้บางส่วนละนะคะ ในตัวสิบถ้วยเองนะคะฝั่งนู้นเองเขาก็มีความสุขสมหวังประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็อาจจะโฟกัสเรื่องครอบครัวมากเป็นพิเศษด้วยนะคะตรงนี้เนาะนะคะ อ้าวเก้าถ้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็ ช่วงนี้คนเข้าหาเยอะด้วยนะคะลันลาแล้วก็มีเสน่ห์นะคะตอนนี้เนาะอาจจะกินดีอยู่ดีมากเป็นพิเศษด้วยนะในตัวเก้าถ้วยเองนะคะติดว่าบางคนเองเจ้าชู้ได้ด้วยนะเก้าถ้วยนะคะ The Hierophant นะคะช่วงนี้อาจจะใช้ความคิดด้านวิชาการนะคะศึกษาหาความรู้นะคะหรือเข้าพบหมอพบแพทย์มากเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่มีแฟนเดี๋ยวนะ สำหรับคนที่ มีแฟนเป็นหมอเป็นพยาบาลเภสัชอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เขาอาจจะใช้วิชาการในการทำงานหนักมากมากเป็นพิเศษด้วยเนาะตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะคะ คือ รถเสียงดังมากเลย ต้องขอโทษนะคะ ต่อมา The Chariot นะ ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานทำงานหนักนะคะ นะ เยอะเลยพอสมควรนะคะนะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้กลับบ้านหรือนานๆทีอาจจะเห็นกันนะคะ นะ พวกทางนี้เองอะตรงเนี้ย The Chariot เองนอกจากจะแปลในเรื่องความหมายของชาวต่างชาติแล้วนะคะ อาจจะวิศวกรอะไรแนวๆนี้เนาะ อาจจะหมายถึงคนที่ใช้เครื่องมือในการทำงานนะคะ เมื่อผสมกันสองอันนี้อาจจะเป็นด้านการแพทย์ก็เป็นไปได้นะคะนะ ทีนี้นะคะในตัวของห้าดาบเนาะเขา มีความรู้สึกแบบ ช่วงนี้อีโก้ทิฐิเขาแรงด้วยแหละนะคะนะเราก็ดื้อนะคะ พูดไม่ค่อยฟัง นะฝั่งนู้นเนาะ นะคะ หรือบางทีช่วงนี้เขาอาจจะเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องไปเจอคนที่อีโก้ทิฐิสูงพอสมควรนะ อืม แต่แม่หมอมองว่าช่วงนี้เขาอารมณ์ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะคะนะ ด้วย Chariot แล้วก็ห้าดาบที่ผสมลงกันนะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ นะอ่ะ ฝั่งนู้นก็ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อที่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตอนนี้นะคะ เขามีความรู้สึก นึกคิดกับคุณเช่นไรบ้างนะ ชาวราศีกันย์นะ หนึ่งถ้วยนะคะ เขาเขาก็รัก รักคุณนะ รู้สึกดีๆกับคุณนะคะนะ รู้สึกถึงความจริงใจที่คุณมีให้เขาเสมอ The Sun นะ คุณเป็นพระอาทิตย์ของเขานะ คุณค่อนข้างที่จะเฉิดฉาย แล้วก็โดดเด่นมากสำหรับเขานะคะนะ แล้วก็บางอย่างเองเวลาเขารู้สึกหม่นเศร้านะ เมื่อเขาไปคุยกับคุณนะ เขาก็เหมือนกับว่าได้พบทางออกอะไรบางอย่าง หรือบางทีการที่เขาได้ห่างหายไปนะคะ หรือผิดหวังจากเรื่องนอกบ้านนะคะ พอได้กลับมาพูดคุยกับคุณ อะไรบางอย่างนะ เขาก็รู้สึกถึงมันเห็นทางออกหรือมันมีมันมีกำลังใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะต่อมานะคะ ได้เป็นสามคทานะคะ ตอนนี้เนาะที่เขารู้สึกนึกคิดกับคุณนะคะนะเขาก็ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเขาก็อาจจะเห็นว่าคุณอาจจะมีสังคมที่เยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ ให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องข้างนอกบ้านมากๆหรือเปล่านะคะ ในตรงนี้เหมือนคุณพยายามที่จะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีแผนการที่เตรียมที่จะขยายงานหรือธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือพยายามที่จะวางโครงการเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษนะ ในตัวสามคทานะ แต่แม่หมอมองว่าที่เขามองมองมาที่คุณเนี่ยเหมือนคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เหมือนมีหัวคิดด้านการงานอะที่เตรียมขยับขยายอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ ต่อมานะคะได้เป็น King of Wands แล้วที่เขารู้สึกกับคุณเขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสายงานนะคะนะแล้วคุณก็ชอบออกคำสั่งด้วยในบางครั้งนะคะ <laughs> อ่ะต่อมานะคะ ได้เป็นอัศวินถ้วยนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะเขาก็รู้สึกว่าคุณคือมี มีความรัก มีความรักดีๆให้เขาเสมอนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วเขาก็มีความรักหรือมีความรู้สึกดีๆให้ให้กับคุณเสมอเช่นกันนะคะ แต่บางที บางทีเหมือนอยากจะแสดงออก แต่ก็แสดงออกไม่ค่อยไม่ไม่ได้นะ อาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะนะอาจจะเป็นเวลาหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ช่วงนี้นะคะนะรวมไปถึงอาจจะเป็นคนขี้อายหรือเปล่านะคะ <laughs> เลยไม่ค่อยที่จะกล้าแสดงความรักกับคุณสักเท่าไหร่นะคะนะ ต่อมานะคะได้เป็น The Hermit นะคะ เขาคิดว่าตัวคุณเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ บางทีคุณก็ดูสันโดษนี่เป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีกันเนาะ The Hermit นะคะนะคุณเป็นคนที่คร่ำหวอดในเรื่องเอ่อด้านความรู้การศึกษานะคะนะแล้วก็บางคนเองอาจจะชอบทำสมาธินะคะนะคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะในความรู้สึกของเขานะคะ เป็นผู้ใหญ่นะ อ่าต่อมานะคะได้เป็น Page of Wands นะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะ คุณเป็นคนที่เหมือนชอบศึกษาหาความรู้ หรือเป็นคนที่ คือสายสื่อสารความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะ บางคนราศีกันย์เองเก่งหลายภาษาด้วยเช่นกันนะคะ ไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะคล่องนะคะนะ เป็นคน active อยู่ตลอดเวลาในการที่จะไปเริ่มต้นหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อ่าต่อมานะคะหนึ่งดาบนะเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนมีจุดยืนในตัวพอสมควรนะคะนะแล้วก็คือถ้าไปถกเถียงอะไรกับคุณนี่จะแบบโอ้ อาจจะทะเลาะกันได้นะคะ ตรงนี้เนาะใน Page of Swords หลายๆอย่างของคุณนะค่อนข้างที่จะ เอ่อมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี มีจุดยืนหรือ มีเป้าหมาย เป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยพอสมควรนะคะ ตรงนี้เนาะการที่จะเอาชนะใจราศีกันย์ค่อนข้างที่จะยาก หรือเวลาการที่ไปพูดคุยกับชาวราศีกันย์น่ะ ชาวราศีกันย์ก็ชอบที่จะพูดเอาชนะ หรือพยายามที่จะเอาชนะ เขาเสมอนะคะ ตรงนี้นะ อืม อันนี้คือความรู้สึก นึกคิดนะที่เขามีต่อคุณนะคะนะอ่ะขอดูเรื่องราวของเดือนเมษายนนี้ดีกว่าเนาะว่าความรักของชาวราศีกันย์กับแฟนของคุณหรือกับคนที่คุณคุยด้วยนะคะ จะดำเนินไปเช่นไรบ้างนะคะนะ หนึ่งดาบนะคะนะ เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะจ๊ะนะรักก็รักมากนะคะหึงก็หึงมากนะคะนะเวลาไม่สนใจก็เทเลยนะจ๊ะนะตรงนี้ก็คือจะมีอารมณ์ง้องแงงเป็นเด็กน้อยนิดนึงเนาะอืมนะคะเจ็ดถ้วยเกิดขึ้นนะคะเกิดความรู้สึกแบบคิดเยอะมโนเยอะนะคะบางทีมันฟุ้งซ่านกลายเป็นเรื่องราวให้ทะเลาะกันได้นะคะแล้วในจังหวะนี้เองไม่รู้ใครนะคะอาจจะมีคนคุยเยอะด้วยนะคะอาจจะเป็นคนคุยในโลกออนไลน์เยอะนะคะนะแล้วอาจจะสร้างความปั่นป่วนให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยมีใครหรือเปล่านะคะในตัวเจ็ด เจ็ดถ้วยที่เกิดขึ้นเนาะ ต่อมานะคะได้เป็น The Moon มันจะมีสถานการณ์ของความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจกันแล้วก็เศร้านะคะบางคนก็เสียใจร้องไห้นะคะดราม่าไปต่างๆนานานะคะสองสถานการณ์เนี้ยตีได้ว่าคิดไปไกลเกินเหตุก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้เนาะนะยังไงก็อาจจะมีณจุดนั้นนะคะแล้วในสถานการณ์ The Moon เองอาจจะมีใครคิดว่ามีคนโกหกหรือเปล่าในสถานการณ์นี้นะคะนะ อ่าต่อมาหนึ่งถ้วยนะคะแต่ยังไงนะมันหวาดระแวงอะไรยังไงสุดท้ายก็กลับมาคุยแล้วก็มาปรับความเข้าใจได้เหมือนเดิมนะอืมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ สิบดาบมีคนเสียใจเยอะด้วยนะคะอาจจะผิดหวังเสียใจหรืออาจจะมีเรื่องราวเก่าๆที่มันปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะที่ยังฝังอยู่ในจิตใจนะคะนะสิบ สิบดาบ สามดาบเกิดขึ้นเสียใจมากเลยดราม่านะมีการพูดจาทำร้ายกันหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะคะอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดหวังเสียใจนะคะหรือคิดมากเนี่ยอาจจะคิดเรื่องว่ามีมือที่สามหรือเปล่านะคะ ต่อมาได้เป็น The Chariot นะคะช่วงนี้ก็จะมีใครบางคนเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เองนะคะนะอยากจะเป็นคนคุมเกมเองนะคะไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมามาควบคุมนะคะจะไปไหนมาไหนเองนะไม่ชอบให้มาจู้จี้ขี้บ่นอย่าถามเยอะนะคะเขาบอกว่าเขาไปทำงานนะคะนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแอบแวบไปที่ไหนหรือเปล่านะก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกระแวงใจนะคะก็เลยอยากจะควบคุมมากเป็นพิเศษทีนี้ต่างฝ่ายต่างอยากควบคุมเกมเองก็เลยเกิดปัญหาให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ อ่าต่อมานะคะได้เป็นอัศวินถ้วยนะคะแต่ก็มีความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆให้กันเสมอนะคะแต่บางทีการที่จะให้แสดงออกทันทีทันใดมันค่อนข้างที่จะยากนะคะนะก็ต้องให้เวลานิดหนึ่งนะให้เขาค่อยๆย่องย่อง <laughs> เป็นม้าที่เดินย่องย่องย่ำย่ำมาอย่างช้าๆนะคะเพื่อ เข้ามาพูดคุยดีๆหรือปรับความเข้าใจกันนะคะเนาะอืมอ่ะแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกคะในเดือนนี้นะเมษาแปดถ้วยมีความห่างไกลพวกคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะคะนะแล้วก็คำพูดบางอย่างอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้รู้สึกเสียใจนะคะ จนอยากจะเดินออกจาก ในเรื่องราวของความรักก็เป็นไปได้นะคะนะแล้ว King of Swords มีใครบางคนเองนะคะ อาจจะบ้างานนะคะ หรืออาจจะต้องจัดการปัญหาเกี่ยวกับชีวิตเรื่องเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษนะเราก็จะไปโฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่านะคะ จนลืม take care เรื่องราวของหัวใจก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วในจังหวะนี้เองมันอาจจะมีบรรยากาศของความหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะนะ แล้วอาจจะเป็นผลให้พวกคุณทะเลาะกันได้นะคะแปดดาบนะคะอึดอัดใจนะมีความลับเกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องที่เราไม่สบายใจหรือเสียใจอะไรบางอย่างนะคะแต่เราไม่สามารถที่จะบอกหรือระบายออกไปได้นะคะช่วงนี้พูดอะไรไปก็เหมือนจะผิดไปซะทุกอย่างเลยนะคะนะเราก็เก็บตัวคิดมากกันนะคะ หกดาบเกิดขึ้นนะคะบอกว่า ในสถานการณ์เดือนนี้คงทำอะไรได้ไม่มากนะคะมันก็จะวิ่งตามลูปนี้นะคะถ้าไงก็คือหกดาบก็คือบอกให้ใจเย็นๆนะรอให้เวลานะเป็นตัวคลี่คลายนะคะบางทีอารมณ์เรานะจังหวะนี้นะมันอาจจะเดือดเยอะๆนะคะนะก็รอสักพักนะคะให้ใจเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีกรอบหนึ่งนะคะในตัวหกดาบที่เกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะคิดถึงคนไกลนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือพวกคุณอาจจะอยู่ไกลกันคนละที่คนละจังหวัดนะคะนะที่เกิดขึ้นเนาะก็อาจจะมีความ รู้สึกว่าห่างไกลกันเกิดขึ้นนิดหนึ่งเนาะขอ การ์ดนางฟ้านิดหนึ่งนะคะคำแนะนำให้ราศีกันย์นะคะ Wedding นะคะ แล้วก็ Express your love นะคะ Release your ex นะคะอืม Wedding เนาะบางคู่เองสามารถที่จะแต่งงานกันได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่าถ้าพวกคุณแต่งงานกันแล้วนะคะก็ให้ นึกถึงวันเรื่องราวดีๆก่อนที่พวกคุณจะ มาคบกันหรือในวันที่คุณได้แต่งงานกันนะคะว่าบรรยากาศมันเป็นอะไรยังไงนะคะนะให้ดึงความรู้สึกดีๆเหล่านั้นกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจนะคะ Express your love แสดงความรักของคุณออกไปนะคะให้เขาได้รับรู้นะคะว่าคุณรักแล้วก็แคร์เขาขนาดไหนนะคะรวมถึงการ take care เขาด้วยเนาะ release your ex นะคะนะ อืมสำหรับบางคนเองอาจจะมีเรื่องราวของภาพเก่าของคนเก่าๆแฟนเก่าของพวกคุณนะคะที่เป็นพลังงานที่หลอนอยู่ในจิตใจอยู่นะคะแล้วเราก็เลยอาจจะคิดว่า สิ่งที่เราเจอตอนนี้มันเหมือนกับตอนที่เราคบกับคนเก่าเลยที่ตอนนั้นที่ความรักมันประสบความล้มเหลวที่มันแย่ๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคนนี้ก็ต้องเป็นเหมือนเหมือนกันไอ้ที่เหมือนคุยหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนคนนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะทำให้พวกคุณแบบว่ามีปัญหาหรือทะเลาะกันได้นะคะนะ ถ้ายังไงก็ขอให้ลบล้างพลังงานเหล่านั้นออกไปนะคะเพราะตอนนี้คุณคบกับคนใหม่แล้วนะคะไม่ใช่คนคนเก่าคนนั้นของคุณนะอ่ะขอการ์ดแม่หมอนัทให้คุณนิดนึงนะคะ อยู่กับปัจจุบันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ คิดถึงนะตัวเราเองอ่าสำหรับบางคนเองช่วงนี้คุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวคุณเองนะ คุณอาจจะเศร้าหรือดราม่ามากเป็นพิเศษนะ จากจากที่เคยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมาตลอด แล้วสิ่งที่คุณเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมาตลอดมันคือพลังงานดีๆที่ดึงดูดให้ คนที่คุณรักนะ มาคบกับคุณณตอนนี้นะคะ นะ บางทีตอนนี้คุณกำลัง เป็นอีกคนหนึ่งอะที่เขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ นะ เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เขาตัดสินใจเขามารักคุณนะคะ บางทีคุณก็ต้องกลับไปเป็นตัวของคุณเองนะคะ เป็นเหมือนคนเก่าที่มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขามารักคุณนะคะ ตรงนี้อ่ะขออีกใบหนึ่งนะคะ เขาตามมาจากอดีตชาตินะคะ นาน เพราะว่า พวกคุณมีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ ถึงได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงได้มารักกันอีกรอบหนึ่ง การที่ใครสักคนจะมารักกันได้มีหัวใจที่ตรงกันนะคะ นะ แค่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็ยากแล้วนะคะ แสดงว่าต้องมีบุญค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ถึงทำให้พวกคุณได้กลับมา เริ่มชีวิตคู่กันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ในชาตินี้นะคะ ก็ขอทำต่อไป นะคะ นะ สร้างความรักสร้างบุญใหม่ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกันย์มากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ